ชีวิตที่สมบูรณ์เริ่มต้นจากสมดุลธรรมชาติภายใน แต่เมื่อสมดุลเปลี่ยน ร่างกายอาจต้องการตัวช่วย Besins Healthcare จึงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ Body Identical Hormone ฮอร์โมนทดแทนธรรมชาติแบบเจลทา ด้วยโครงสร้างโมเลกุลเหมือนธรรมชาติที่ร่างกายผลิต จึงให้ทั้งประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อร่างกาย ผลข้างเคียงน้อยกว่าฮอร์โมนทดแทนรูปแบบอื่น ซึมผ่านผิวหนังไม่ผ่านตับ ให้คุณก้าวข้ามจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตอย่างมั่นคง ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน และกระดูกพรุน คืนสมดุลสุขภาพ คืนความสัมพันธ์ คืนความมั่นใจ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Besins Healthcare ผู้บุกเบิกนวัตกรรมฮอร์โมนทดแทนธรรมชาติแบบเจลทายอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก